Monster kill.
สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันที่สิบแปดนะครับผม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้หนุ่มไทยกับหนุ่มเม่นก็สิออกมาเก็บบักเมลอนครับพี่น้องครับได้เวลาแล้วครับผมอ้าดคือหกแท้จ้า เหยียบอย่างเดียวเลยเอา
มันน้อยหน่วยไงครับตีเขา
โอเคครับ
หน่วยตี ตีเขาการเขาไปมา
เก็บเมลอนมาครับจ้าวันนี้ครับผม
ครับเกมนะครับมื้อนี้เปิด มือแรกครับ
เปิดซิ่งเปิดซิ่ง
อืมมือแรกมือแรกไม่รู้ว่าสิไลฟ์ทำใดนะครับ
อ๋อวันนี้มา
เบิ่งกันนะครับไปเบิ่งกัน
มาสองคนพี่น้องวันนี้จัดการ
มาสองคนเขาจะไปเกี่ยวม่วงมาแล้ว
โอเคครับผม เนี่ยพี่น้องเมลอนครับผมเก็บเมลอนทั้งหลังเนี่ย
เหนื่อยแห้งมาไปเลย
บ่หลายไปได้หรอกครับวันนี้ อีกสองเฮาก็แล้วแล้ว แปดโมงครับพี่น้องพากินข้าวครับผม
ฮะ
กินข้าวกับจ้าจ้าจ้ากำลังคุยกับอันไม่ใหญ่แต่ยี่ตอนบ่นะ ส่งกระขาด
เขาเจ้าอยู่นะโอ้ย
ไม่ ไม่ใหญ่ว่าสิส่งส่งมาให้ว่าซั่นว่าอันค่าโควิดอยู่ซั่นว่าอย่าไปได้ย้ายได้อว่าซั่นว่า อันบ่ต้องส่งมาดอกเดี๋ยวไปซื้อชอบใจแล้วมักแนวนี่ซื้อนี่มันเท่ <laughs> ได้หยังกินจ้า
ได้ฟาดปลาครับน้องครับ
โอ้
เจ้าบังรัฐบาลเท่าแหละ
ทอดปลาทอดปลาพี่น้องทอดไข่ปิ้งไก่เจียวบองพี่น้อง ข้าวเหนียวติ๊บเป็นไงพูดอ่ะโอ้ย เอาเอาแซ่บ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  นี่พี่น้องไม่ร่อนครับยังบ่ทันได้หลายครับเก็บรอบแรก
ทั้งว่าต้องไปซื้อ
เก็บรอบแรกห้าหกบอก
อืมข่อย บ่มีใส่พ่อมีใส่
เก้าโค้งพี่น้องเก้าโค้ง หกโค้งบ่โอ้สามบ่ <laughs> โอ้ยนับผิดมายังไดก็นับผิด หกโค้งพี่น้องสามสี่ห้าหกหกหกหลัง พี่ป้ายเบิ่งทางในครับ บ่ทันสุกดีพี่น้องเอ้ยนี่ เอาหญ้าออกน้ำละหญ้ามันหลาย พากันมาแปลงหญ้าออกน้ำพี่น้อง ตัดหญ้าแปลงหญ้าออกน้ำครับผม บ่ทันสุกปานใดครับ เนี่ยพี่น้องมันยังบ่ทันสุกปานใดนะ นี่ครับผมพี่น้องครับผม เก็บเมลอนครับวันนี้ ผมมาสองคนครับพี่น้องวันนี้ ครับวันนี้ครับพี่น้องครับผมวันนี้ป้าเม่นกับชิมาชิมเมลอนสู่เบิงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลูกเองกินเองพี่น้องเอ้ย ก็ต้องได้กินเด้
ล็อตแรกได้นี่พี่น้องล็อตแรกครับผม
เป็นไงมันหวานบ่ เป็นจะไปปลูกอยู่บ้านเฮาบ่ได้
ซิม คำใหญ่ๆจักบาทดูเนี่ย โอ้หอมเลยพี่น้องหอมอยู่ อวยมาทางกล้องพี่แม่ล่ะเออสันตัว วางมือเนี่ยล่ะ
สู้พี่น้องเราเลย สู้พี่น้องเรามือเหนียวเลย
เอ้ยเอา มาเป็นไงหันหน้ามาพี่ เป็นยังไงป้า
อืมหวานพี่น้องหวานหวานหวาน
หวานว่าซั่น เอาใส่คำไป
โอเค
คำใหญ่ๆ ปวดอ่ะโอ้ เป็นแต่แซ่บเนาะ หวานอยู่พี่น้องว่าซั่นน่ะหวานอยู่เด้
หวานอยู่
หวานอยู่หวานอยู่
ว่าแต่จีว่าตัวพี่น้องนี่นะพี่น้องไม่ได้กินน้ำหมดเลยว่าล่ะ
<laughs> หวานอยู่หวานอยู่
หวานใส่หมูกูก็ไปกินน้ำหมดเลยว่าเด้
เอาเอาปาดเป็นแต่แซ่บพี่น้อง
อืม
เป็นไง
เมื่อไหร่
ยังบ่หลายพี่น้องยังบ่หลายครับผม เก็บอีกสองสองเฮาครับเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยว เนี่ยรถแรกครับมันยังบ่ทันออกครับประมาณอาทิตย์หน้าพี่น้องรับรองว่า มาเบิดสุคนนะครับมื้อนี้ก็มาสองคนครับผม มาสองคน เอาซีมซูเบิ่งนะครับผม เอาได้จะมาซีมซูเบิ่งด้วยกันพี่น้องยันจะจะเม่นตัวนะครับ หวานหวานบ่ คือบักแตงไทยบ้านเฮานี่ครับพี่น้องเรื่อง หอมหอมครับหอม
หวานหวาน
มีดดีๆก็บ่เอามาชิมเนาะมีดก็ลืมเอามาพี่น้องมีดสแตนเลสก็ได้ คัตเตอร์นี่แหละครับผม ทำความสะอาดนี่แหละครับ อืม ยังบ่ปานใดจ้าแม่น
หวานจะคำแรกเนาะ
อืม น้อง เมล่อนอิสราเอลครับพี่น้องครับผม
คำแรกหวานอยู่คำต่อไปโอ้
พ่อใหญ่ให้น้ำหน่อยบ่ บ่ค่อยหวานปานใดพี่น้อง
ยังไง ตายไปแล้วพี่น้องเอ้ยมันเกี่ยวไงล่ะ เนี่ยอะไร
ปลูกบ่หลายพี่น้องมันปีนี้ปีปลูกเก้าหลังโอ้ยหกหลังครับพี่น้องหกหลัง ลงแต่หกกับเก้ากับหัวกับหาง อืม ได้ได้พอได้อยู่ครับพี่น้องครับ ชอบเมืองพญายนายจ้างน้ำย่านละมาครับพักนะพี่น้องพักแปดโมงครับกินข้าวครึ่งชั่วโมงครับ สงสัยสิบ่มาครับมื้อนี้ สวยแล้ว คันมาเรานำออกมาแต่ยามมื้อเช้าแล้วแต่ว่าคัน สวยนี่เราสิ เฒ่าแก่ผมเพิ่นมีรถทัวร์นะพี่น้องนะครับเพิ่นก็สิออกไปแล่นรถทัวร์ไปแบบ ไปรับนักศึกษานักเรียนหยังบ้านเพิ่นนะครับไปส่งคือจังรถโรงเรียนนะครับ รถทัวร์ บ่ได้เฮ็ดแต่สวนนะเฒ่าแก่มีรถทัวร์มีหยังพร้อม
โซลาร์เซลล์อยู่ทั้งหลังคาลงคาบ่ได้ใส่เองที่ไหนใส่
อืม
ขายนี่แหละ
ไฟฟ้า
ขายไฟนี่น่ะ
โอ้ ติดโซลาร์เซลล์ขายโซลาร์ขายไฟพร้อม
ขายไฟนี่แหละปีละสามสี่พันกว่าเลย
อืม
ขายไฟรัฐบาล
มีแต่แนวเอาอืม เมล่อนอิสราเอลครับพี่น้องครับอืม แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่
ต้องอะไร
เป็นไงปลูกแบบอันออร์แกนิกครับพี่น้อง เออปลูกมานี่ตั้งแต่หนุ่มไทยกลับมาครับสามเดือนฉีดยาเทื่อเดียวไหมครับ นี่เขาฉีดยาเทื่อเดียว ผมนี่แหละว่ามาฉีดกับบ่าวเม่นสองคน ฉีดก็ฉีดใกล้ๆ <laughs> ฉีดใกล้ๆห่างๆ ฉีดอันยาเป็นยาฮอร์โมนดอกพี่น้องฉีดก็ได้ ปล่อยเพิงทั้งนอกครับผมอยู่นี่
เพิ่งกับว่า
ครับพี่น้องครับพามาเบิ่งอันเพิงครับ
คือวันเท่าไหร่ล่ะพี่น้อง
อันนี้ปล่อยเพิงทั้งนอกนะครับนี่ครับเป็นสิมีอ่าด็อกเตอร์หรือว่าหมอเพิ่นมาเบิ่งดูแลอีกต่างหากเลยครับ หกหลังใช่ประมาณนี้ครับสอง สองลัง สองหั่งสองลังสองหั่ง <laughs> นี่ครับผม เพิงซุมนี้ก็สิไปทำหน้าที่คือกันนะพี่น้องเอ้ยผสมเกสร นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันค้านแล้วแม่พี่น้องเขาเจ้ามาปลูกกัน ปลูกข้าวโพดทั้งข้างไหมครับ มาปลูกข้าวโพดทั้งข้างบัดห้านี่มาตอมข้าวโพดเบิด เนี่ย ข้าวโพดอีกก็สามเดือนได้พี่น้องตั้งแต่หนุ่มไทยกลับมาอยู่ นำพ่อใหญ่ไปซานี่ครับหลังจากที่ไปซอยงานมา สิได้เก็บอีกแล้วพี่น้อง ข้าวโพดเขาเจ้า ออกฟักแล้วครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ฟาร์มข้าวโพดเป็นลักของเพิ่นบ่ได้เด้อครับเพิ่นติดกล้องไว้แน่ <laughs> ติดกล้องไว้นะครับ อันตรายครับบาดนี้ สิเข้านาลือแล้วพี่น้องนาลือสวนแล้วครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องลือสวนจักหน่อยนะครับเนาะฟาร์มใกล้ๆนะครับ เพิ่นลือสวนแล้ว นี่ครับฟาร์มของหนุ่มบอยนะครับเนาะเพิ่นก็ลือลงแล้วได้พี่น้องอันนี้สวนบักพริกเด้ครับ สวนพริกแอปเปิลนะครับ ตอนแรกก็สิคุ้มพลาสติกเบิดนะครับเห็นบ่ บัดนี้เพิ่นก็พากันเจ้าพากันรื้อรื้อต้นนะครับรื้อ ผ้าใบลงแล้วรื้อเน็ตลง ต้นมันก็ถอนขึ้นถอนขึ้นนี่นะครับ เดี๋ยวเอารถมาดันออกได้พี่น้อง ในสวนพริกแอปเปิลครับพี่น้องครับ ของหนุ่มบอยบ่าวบอยนะครับเนาะ หน้าแล้งก็รื้อสวนนะพี่น้องเอ้ย ครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ หนุ่มไทยก็ออกมากับบาวเม่นสองคนครับผมว่า มาเก็บมาแปลงหญ้าออกน้ำครับผมหญ้ามันหลาย เก็บ ย้อนออกสู้มันสุกแน่มัน นั่น แล้วจากนี้ประมาณเก้าโมงเนี่ยพี่น้องแล้วเดี๋ยวจะไปอันผู้ละหาปลาบักโม่ต่อครับมื้อนี้ครับผม เอามาคลิปเมลอนสั้นๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็ ลาไปซ้ำนี้แล้วครับผมสำหรับคลิปเมลอนตัด อ่าช่วงแรกครับ สวัสดีครับ